ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงแปงค่ะ ค่ะลุงแปงนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ขี่รถกระบะเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดเป็นคนขับเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้นั่งอยู่ทางหลังเนาะค่ะทางท้ายเพิ่นว่าเนาะค่ะรถน่ะก็สแลกขึ้นไปใส่หินใส่ตอไม้เพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะความฝันของลุงแปงเพื่อจะให้แนวทางเฮาจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของลุงแปงพร้อมๆกันเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะลุงแตงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออโชคดีทุกคนโชคดีมันวันเลย
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของลุงแตงเนาะค่ะเพิ่นว่าฝันบ่ยาวแต่ว่าฝันดีเพิ่นว่าค่ะ
ค่ะ
เรื่องราวความฝันของลุงแตง
คนขิงลูกวะ
ค่ะบ่ทันได้อันเว้ากับคนคิงลูกแม่นบ่ลุง
คนหัวโค้ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะฝันว่าจังไดลุงคือคัก
ห้อยพันว่าได้ขี่รถมาจากเมี่ยงผลยังวะ
อ๋อ
รถรถนะรถพี่อัพนี่ละ
รถกระบะเนาะ
รถกระบะนี่ขี่มาจากเมี่ยมนี่ลงมาซอยนี่ละนี่
ค่ะ
ค่ะ
มาแบบแห้งเลยได้
แต่ว่าบ้านน้องแป้งกับไก่เมี่ยมอีดีเลยเนาะ
แต่ว่า
ไก่บัดอยู่วัด
แต่ว่าบ่ได้ขับเองไหน
ข้างวัด ค่ะ
นั่งในท้ายรถเขา
อ๋อค่ะ
เขาขับจะไฟขับโมโห
ค่ะ
แต่ว่านั่งอยู่ท้ายผู้เดียว
นั่งอยู่ท้าย
แต่เมื่อเขานั่นเมื่อเขานั่นผู้ขับโมโหบ่เห็นว่าคนเขาพาไปก็ไปของเขานะออกมาจาก
ค่ะ
ค่ะ
เม่มพุ่นละ
ค่ะ
มาต้องจะปูหุ่นแล้วเม่มเลาะกำแพงมาเลย
อืม
มาหาเพื่อก็มาพอรถหน้าแลนสวนหากันแล้วก็รถหน้ามันแลนเร็วหลาย้
โอ
สีรถรถกระบะนั่นออกติดรถหน้าไว้เลยนะ
อืม เป็นสีใดลุงบัดนี้
ค่ะ
สีเขียว
ออกเป็นสีเขียวเนาะ
แต่ว่ารถรถกระบะมันรถอยู่นี้นี่รถน้องสาวนี่ร้านสาวนี่
อ๋อใกล้ๆนี่
นี่รถคัน
ค่ะ
อ๋อ
อยู่นี่
ค่ะ
ค่ะ
ขี่มาก็มาแต่ฝึกกันแล่เลยได้ลวงเลยได้มัน
กายเลย
แล่นแบบแล่นแบบแห้งเลยได้
ค่ะ
ต่อใหม่ก่อนฮีก็ยังขี่พาเลยโลกโคก็ไงกลุ่มทีไปเลยนะ
โค้ม โค้มไปเลย อืม
แต่ว่าหันบ่ฮู้ผู้ขับ
โมโหครับแต่รถสิ่งเนี่ยวะแล้วก็บ้าสิ่งนั่นเนี่ยวะ
อ๋อ
ค่ะ
มันเคยพันให้รถมันจะเสือ
โอ้ค่ะ
เดี๋ยวมาพันนี่ละมาพันขึ้นนั่นละมาพันเห็นรถมันเนี่ยได้ขี่มา
แต่ว่า ขี่ไปก็บ่ขวมบ่ลุง
ฮะ
ขี่ไปโค้มขี้หินก็บ่ขวม
มันมีความ มันมีความมีแต่ไงกลุ่มไปเลยกระโดดขึ้น
อืมค่ะค่ะ
ก่อนหินก่อนยังยังโลกโปไปไงกลุ่ม
สนั่น
ไปเลย
ก่อน
เลย
รถสิ่งเนี่ยว่ารถสิ่งกระบะสิ่ง
ก่อนใหญ่ปานใดก็ขึ้นได้ว่าติ
ได้ก็ยังแล้วก็สิ่งขึ้นได้ยังว่าพาไปยังว่า
โอ้ ค่ะ
แต่โมโหผู้ขับ
บ่ฮู้ผู้ขับ
แต่ว่าคอยนั่งอยู่ท้ายว่า
ค่ะ
แต่ว่าลุงก็บ่ฟ้งออกจากรถบ่
บ่นั่งในท้ายเขาเนี่ยล่ะ
จับแน่นขนาด
ตกใจบ่
นั่งนั่งอยู่มุมนะ
อืม
อีกพาถ่ายเขานะมันเลขรถเขาเนี่ยพอดีศูนย์
ค่ะ
หกหนึ่งพอดีนะ
อืม
ศูนย์หกหนึ่ง
อ่า
ค่ะ
ศูนย์
ศูนย์หกหนึ่ง
หกหนึ่งสี่โตวของเพิ่นตัวใดฮะ
สี่ตัวมันตอนแรกก็แปดศูนย์หกหนึ่ง
อืม
แต่เจ้าของเขามาทางเฮือนมันนี่เจ้าของเขามาหากัน
แปด ศูนย์
ค่ะ
เจ้าของ
เจ้าของรถนั่นก็ฝันเกี่ยวบ่ลุง
หมอมันมาหาคอยหัน
ค่ะ
เรื่องในคลิปนะ
โอ้ยเอาใหม่บ่ได้ดอกเนี่ยนี้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
<laughs> มันก็มาเห็น
อืมสี่ศูนย์หกหนึ่งเนาะ
นี่ อืม
ค่ะจังไดต่อค่ะลุง
มันมาได้วันต่อแล้วก็ฟันจะทำนี่เนี่ยว่าฟันมาก็
อืม
อันขี่รถนั่นบ่ฟ่งออกจากรถบ่
บ่นั่งติดตัวถ่ายเลยนะนั่งอย่างนั้นละอยู่ในก้นมันนี่ละว่าได้นั่งทั้งอยู่กลางรถได้นั่งอยู่ในก้นรถนี่เลย
อืม
อิงอิงอิงฝาถ่ายเลยบ่ลุงบ่
อืม
นี่พอถ่ายนะของมันมันมาถามของเว้นนะ
ค่ะ อิง
นี่พอถ่ายนี่นี่นี่นั่นเขาก็พาไว้ด้วยอย่างเดียวมันไปแบบแห้งเลยยังว่า
ค่ะ
ออกจากหันมาออกจากเสียกันมากก็ขามมาเลยแล่นเลยต่อใหม่ทำนี่ทำนี่คืนลูกคู่โคมลอยไปเลยไงกุ๊บตีไปเลยได้เลย
ตกใจบ่ลุง
<laughs> บอนั่งเฉยได้ข่อยผู้เดียวข่อย
ม่วนซ้ำ
นั่งผู้เดียวเลยนะ
ค่ะ
อืม
ในความฝันนั้นลุงคิดย่านหรือว่าม่วน
เหมือนว่าบ่ยานยังไปธรรมดาธรรมศาสตร์แต่ว่านั่งก็นั่งอิงเขาถ่ายรถอย่างเดียว
ค่ะ
รถนี่ก็ฟ่งขึ้นแบบคักแบบแน่
พงขึ้นไปเรื่อยๆเนาะพวกต่อใหม่ก็ยังคือไปได้ว่ารถนี่คอยคอยผู้เดียวคอยขี่ผู้เดียวคอยหน้า
ค่ะในความ
ค่ะ
คือ
ฝันปรากฏว่าคุณลุงไปหยังคะ
โมโหเขาพาไปใช้ก็ไปเบิด
อืม
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าได้ว่าสิไปขึ้นรถไหน
ค่ะ
แต่ได้จะขี่รถบนเขาอยู่ว่ามาแต่ผมไม่เคยฟันจะเสือ
มาแตะนิ่มเนาะ
ค่ะ
มาแต่แม่บ่แล้วมาแต่เราจะโปคน
ค่ะ ค่ะ
มาแบบแห้งลอยมาเลยรถมันแบบขี่แบบ
ก้อนหินก้อนไรก็บ่
เต้า ตอนนี้ขึ้นต่อใหม่ต่อต่อไปก็ขึ้นเลยโลกโคกให้ไงกบไปเลยเลยรถคันนี้นะ
อยู่ว่าติ อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ
รถคันจอดอยู่นี่ละ
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวมันมาถามก่อนเว้นนี่เดี๋ยวพันใหญ่ลุงว่ากูพันว่าขี่รถมึงแล้วกูบ่เคยได้พันในเสียในเสือว่า
อืม
กูก็นั่งทั้งถ่ายมันแล้วว่าศูนย์หกหนึ่งแล้วล่ะคนว่ากูก็ถ่ายเขาไปหกศูนย์หกหนึ่งนั่นละว่า
ศูนย์หกหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
กูหาซื้อลอตเตอรี่ไว้กูก็ซื้อสามหกหนึ่งไว้ว่าแต่กูมั่นใจให้กูซื้อจักสี่ห้าใบอยู่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
แต่กูฟันให้รถถือแท้ว่าหน่วยนี่บอกมันนะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็จะซื้อไว้กัน
ค่ะ
แต่เขาพันเห็นมาเห็นว่าเขาพันเห็นรถหกล้อมันก็ยังเข่าอยู่มันนี่
ค่ะ
ค่ะ
ก็เห็นแต่พันจ้าแห้งตัวนี้
แปดศูนย์หกหนึ่งเลยเนาะค่ะป้ายทะเบียนเพิ่นเนาะ
เออแปดศูนย์หกหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าได้ได้ได้ขี่เสียดกันไปกับบ่ย่านบ่ตกใจ
แปดศูนย์หกหนึ่ง
โอ้ยนั่งนั่งเฉยเลยนั่นให้เขาแซงไปหากันไปเลยหาไปรถบ่
ค่ะ
เราวิทย์ซอยนี่ไปปุ๊บลอยเลยรถ
ค่ะ
ขี่บุกเลยนะจะข้างห่างเฮ้ยบุกเต็นโละเต็นลงไปเลยง่ายกุ๊บตีไปเลยได้เดียว
อืมคัน
ไปได้เฉย
ไปได้เฉยนะเขาว่าโอ้เขาว่า
ค่ะ
หรือว่าผีขับบ่เนาะ
เรื่อยๆก็เห็นหมู่คนเนี่ยผู้ขับหมู่แต่ว่าคอยไปนู้นเขาจะได้บุญเนี่ยคอยคอยบ่เคยพันเนี่ยนี่เสือ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขับรถก็ขับรถคันอยู่นี่บ้านนี่คอยพัดอยู่ทั้งก้นมันทีเนาะมาแต่ผลมันริ้วริ้ว
ค่ะ
อืม
ริ้วริ้วมาเลย
แต่ว่าก็เป็นสีเขียวบ่ลุงรถนั่น
รถก็เขียวแล้วรถมันก็รถสี
รถสีเขียว
เออ
สีเขียวรถสีดำ
รถสีดำ
สีดำเลยแต่มันออกมามันก็ออกไปสีรถออกไปนะ
อืม
สีดำแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเขาในหลังในดาบรถเขาเขียนไว้ว่ารถนี่สีเขียว
แต่ว่าให้ลุงมักนี่ลุงมักตัวใดบัด
อ๋อ
มาโค้งหนึ่งนี่แหล้วเลย
มักหกหนึ่ง
มักหกหนึ่ง
สี่หกหนึ่งนี่ที่แต่ของมักรถเป็นสี่ล้อ
สี่หกหนึ่งบ่ลุง
เออข่อยมักเองนะ
ต้น ต้นนี้แปรเนาะ
ค่ะตัวนี้
ตัว
ตี
แปลค่ะ
นี้แปรตัวนี้เลขท้ายรถเขาโดยเฉพาะ
ค่ะ ตัวนี้
ค่ะ
เลขท้ายรถแต่ว่าลุงนี่ตีความฝันเจ้าของเนาะ
สี่
รถเป็นสี่ล้อมันเคยพันมาหันกะทิหกล้อมันก็เป็นหก
ค่ะ ค่ะ
นะ
แต่เก่าลุงก็ตีตัวเลขแม่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ละมีเท่านี้ละพันนะ
ค่ะเลขมากนี่ก็สี่หกหนึ่งเนาะลุงเนาะ
เออ
ตัวนี้ก็เป็นว่าแปลเอาเลยเนาะแปลจากความฝัน
ตีจากความฝัน
เออความฝันตัวนั้นมัน
อืม
ค่ะ
เลขท้ายรถเขาตัวนี้
ตัวนี้เด็กถ่ายรถเพิ่นกะ
เออ
แปดศูนย์หกหนึ่งเนาะ
เออนี่ละ
ตัวที่ขี่โค้มก้อนหิน
ค่ะ
เป็นไปเลยนะ
ไปบูปลาไปเลยนะ
ลอยไงกลุ่มไปเลยนะว่าว่ายังย่านปลา
แต่ว่าผู้ชายเป็นคนขับนี่ก็หกเนาะกะลุงนี่
โมโหแล้วจะไปขับโมโหเห็นคนขับเนาะ
จักแม่นผู้ชายหรือผู้หญิงบัดติ
โมโหจะไปขับครับแต่ว่าป้าลูกเขาจะนั่งถ่ายผู้เดียว
แต่แต่บ่แนมบ่เห็นคน
แต่ว่าหกลุงเอามาจากจังไหนสะ
บ่ให้ ฮะ
หก
หก
ว่าเลขถ่ายรถเขาเนี่ย
โอ
เอาหกมาเข้ากับ
้ ตัวสี่นี่ลุงเอามาใส่จาก
สี่มันรถสี่ล้อ
ล้อรถ
โอ
เนาะ
้
ค่ะ
ล้อรถสี่ล้อ
รถ รถรถรถ
อันสี่นี่ก็คือล้อรถ
เออ
เนาะหกนี่เป็นป้ายทะเบียนของเพิ่นเด็กถ่ายนะ
ป้ายทะเบียนของเขานะ ไปขายของเขา
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ตรงๆเขาถือถือตลอด
ใช่ของเขาตรงที่ตัวนี้
ถือตลอดได้หนึ่งวัน
ค่ะ อื
เด็กเขาหกหนึ่งหนึ่งหกนี่เขาถือมาตลอด
ม อืม
ค่ะ
ออกมาได้ถึงวันนั้นมาออกมันร้อยหมื่นร้อยต้นเติมก็มาที่ออกไปจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มันบอกไรมันบอกไรหมดเลย
นี่ละ
ลุงนี่ก็บ่เคยฝันเกี่ยวรถเพิ่นนี่เนาะ
บอกว่าเคยพันไม่เคยพัน
กำลัง กำลังฝันเนาะ
กำลังพันแต่พันเห็นว่าขับรถหกล้อ
จนหอดงวดรถรถเบิ
ค่ะ
อืม
ดแล้ว
แต่ว่า
ค่ะ
งวดรถจนเบิด
เป็นเน้นหกสามให้เห็นว่ามันบออกเห็นว่ามันออกหกสองเห็นว่า
ค่ะ อื
ค่ะค่ะ
ก็พันในขับ
มค่ะ
นิ่นนิ่นหกสามเนาะ
รถเห็นว่า
ค่ะ
แต่ตัวนั้นเน้นหกสามมันบ่ละหกมันแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นว่า
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ความฝันของลุงลุงมีหยังเพิ่มเติมอยู่บ่ค่ะ
ตัวนี้ตัวนี้เน้นตัวนี้เลยเลยขายรถเขานี่แหละนะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
นิ่นหกหนึ่งเนาะ
ค่ะเน้นหกหนึ่งค่ะ
เน้นหกหนึ่งตัวนี้เพิ่มให้ซื้อสามตัวซื้อดอกนะ
หาเบียร์ศูนย์หกหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะเน้นหกหนึ่งบ่ค่ะ
เน้นให้ เน้นหกหนึ่งนั่น
ค่ะ
หนึ่งหกหกหนึ่งนี่ละ
ค่ะ
สี่สิบหกหกสิบเอ็ดนี่คือเขาเคยซื้อสามสองตัวนะ
ค่ะ
ค่ะ
ซื้อรัดน้ำ
เน้นหกหนึ่งเนาะ
เออเน้นหกหนึ่ง
ค่ะก็ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณลุงหลายๆค่ะ
เออโชค
ค่
ขอบคุณ
ดีโช
ะ
ค่ะ
คมากทุกคน
ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของลุงแปงค่ะ ค่ะลุงแปงนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ขี่รถเนาะค่ะ กะ ตำตอใหม่ตำก้อนหินเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ ตัวเลขแนวทางเพิ่นให้มาเนาะค่ะ ทะเบียนรถเพิ่นกะแปดศูนย์หกหนึ่งค่ะ เป็นทะเบียนรถค่ะสี่หกหนึ่งนี่กะคือว่า รถกะสี่ล้อเพิ่นว่าเนาะค่ะหกหนึ่งนี่กะเป็นเลขท้ายทะเบียนรถเพิ่นค่ะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของลุงแปงค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเราได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ถ้า มีแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใดเจ้คำสามตัวเต็งกะสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ